สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้ว เรามาอยู่กันที่ ซอยทองหล่อ สี่สิบเก้า นะครับ เราจะมาคลินิกนี่ครับ อยู่ชั้น สาม Daruma clinic นะครับ ก็ นี่นะครับด้านล่าง หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็เข้ามาในลานจอดรถนะครับ แล้วเดี๋ยวกดลิฟต์ขึ้นไปเลย นี่ครับ สปอนเซอร์ดีๆแบบนี้นะฮะ ก็ เป็นคลินิกนะครับ ที่เขาเรียกว่าจัด สรีระร่างกายก็คือเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับเป็น office syndrome นะหรือว่าสะพายกระเป๋า หรือว่าอาจจะทำอิริยาบถนะครับท่าต่างๆที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอาจจะ เอ่อไม่ balance นะครับก็มาปรับสรีระได้บางคนเนี่ยอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรไหล่ยกหรือว่าเอ่อไหล่ติดนะสะบักติดหรือว่าการ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเดินแล้วคอจะยื่นๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับอาจจะเกิดจากพฤติกรรมที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็มาที่คลินิกแห่งนี้นะครับมีคนญี่ปุ่นมารักษาซะส่วนมากนะครับแล้วก็จะมีแพทย์เฉพาะทาง ที่เป็น chiropractic อะครับเป็นเกี่ยวกับพวกสรีระกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับเขาก็จะมีท่าเห็นไหมครับ posture ต่างๆเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปเราก่อนนี่เราจะมีฝั่งนี้นะเป็นสตูดิโอก็เอาไว้ถ่ายรูปตอนก่อนทำแล้วก็หลังทำเสร็จว่าเออ มัน มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมีพวกเครื่องต่างๆเผื่อว่าใครที่แบบเออ หมายความว่าเป็นเป็นค่อนข้างเยอะอะครับก็คืออาการค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักก็พวกบางทีกระดูกทับเส้นหรือว่าเออนั่งนั่งทับนั่งผิดท่าเป็นเวลานานอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องใช้เครื่องช่วย อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะให้พี่เขาถ่ายรูปดูก่อนนะครับ before แล้วก็ จะมีคุณหมอนะครับที่เป็นแพทย์เฉพาะทางเขาจะมาอธิบายว่าเออสรีระของเราเนี่ยมันควรจะต้องได้รับการบำบัดผ่อนคลายแบบไหนบ้างนะครับก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับจากญี่ปุ่นนะเขาก็จะมีนี่ครับ เตียง พิเศษมาละสำหรับผมเนี่ยบางทีออกกำลังกายอาจจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อกล้ามเนื้อมันตึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ ให้เอ่อตัวไหล่หรือว่าตัวสะบักเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีการนวดนะครับแล้วก็มีการใช้พวกเครื่องเอ่อไฟฟ้านิดหน่อยนะครับอ่ะเนี่ยครับ จะมีตัวนี้อึ๊บ ก็จะให้นอนนะครับ มันก็จะทำให้สรีระเราตรงขึ้น อย่างนี้นอนไปตามทางที่เขาจัดเอาไว้ นะครับ ไม่เจ็บเลยนะครับที่มาก็ไม่ได้มีการแบบว่าบิดอะไรรุนแรง นะครับ ก็จะเป็นการเหมือน เอ่อนวดผ่อนคลายแล้วก็ดึง ดึงให้เหมือนกับเอ่อสรีระเราตรงขึ้นนะ balance ขึ้นทั้งสองข้างซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับอ่ะ นี่ครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ลองติดต่อเข้าไปได้นะครับ Daruma clinic อยู่ที่ซอย เอ่อทองหล่อนะครับ สี่สิบเก้า ตึก นี่เลยนะครับที่ลงไปเห็นไหมครับก็จะมีการยืดเหยียด stretching ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการ warm อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะจะ therapy นะครับ ก่อนที่จะบำบัดรักษานี่ครับ ก็จะ warm ตามหลักสูตรของเขาก็จะมีดูไว้ <laughs> เห็นพี่ผู้หญิงคนนี้ก็คือได้รับการ train มาแล้วนะคะ แล้วก็ ผ่านมาหลายร้อยเคสเลยทีเดียวครับ ก็มีคนญี่ปุ่นเข้ามา รับการรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็น office syndrome หรือว่าออกกำลังกายหรือว่าการนอนผิดท่า การนั่งผิดท่านะครับทำให้รู้สึกว่าเออร่างกายเรา เออไม่ balance หรือว่าเดินแล้วมันติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มาที่นี่รักษากันเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับช่วงนี้คนไทยก็เริ่ม ดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่มี budget ในการ ดูแลร่างกายของตัวเองตัวเราเองนะฮะก็ไปที่คลินิกนี้ได้นะ ก็คือดีกว่าปล่อยทิ้งไว้แล้วเป็นหนักๆต้องไปถึงขั้นผ่าตัดนะครับ ก็อันนั้นจะเจ็บตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็ผ่อนคลายก็คือเป็นเหมือนระยะเริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมี step ในการ ในการยืดในการเหยียดเห็นไหมครับ ก็ปลอดภัยนะครับที่นี่มี คนเข้ามาใช้บริการเยอะครับ ก็สำหรับท่านใดที่รักษาสุขภาพแนะนำเลยนะครับ Daruma clinic ลอง search เข้าไปใน Google ได้ครับ Daruma D A R U M A นะครับ เป็นคลินิกสีแดงๆ ลองโทรไปสอบถามค่าใช้บริการก่อนก็ได้ครับ บอกว่ามาจากคลิปของที่กันไปรีวิวไว้อะครับ นี่ครับ มันก็จะมีการใช้ มือนวดตามปกตินะครับ อย่างนี้ครับ ที่เวลา พี่เขาจัดการ บริเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เหมือนผ่อนคลายกล้ามเนื้อดึงตัวที่มัน เอ่อติดสะบักติดอะไรเงี้ยครับออกมา แล้วก็มันจะมีพวกที่เป็นใช้คลื่นไฟฟ้านะครับ ใช้คลื่นไฟฟ้าในการเหมือนกับ จึ๊กจึ๊กตึ๊กตึ๊กลงไปข้างในนะครับ มันก็จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้น ช่วงนี้ก็ อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อยู่ในภาวะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ภาวะ โรคระบาดนะครับ ที่ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้จะมีกี่ระลอกนะครับ ก็สวมแมสนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับผม นี่ แบบนี้เลยนะฮะ ก็เขาจะมีการ ถ่ายรูปก่อนนะครับ แล้วก็หลังการทำว่า เออ สรีระของเราเนี่ยมัน ตรงขึ้นไหม มัน อ่า balance เท่ากันไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีตัว ตัวที่เป็นคลื่นไฟฟ้านะครับ เข้าไป เอ่อ ผ่อนคลายด้านใน นะครับ ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกดี มันตึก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 ดีนะครับ ส- สบายผ่อนคลายดีครับ เพื่อนๆคนไหน ที่มีอาการเครียดนะ ทำงานออฟฟิศมากๆ ก็จะแบบว่าพิมพ์คอมพิวเตอร์ หรือว่าจับโทรศัพท์มากๆ มันจะเกร็งไปที่ไหล่ที่คอของเรานะครับ ก็ใช้ ใช้อันนี้เป็นตัวช่วยในการผ่อนคลายครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์สถานที่บริการใดๆ ก็ลองทักทายกันเข้ามาใน ไอ จี นะครับ kan underscore kub ครับ แล้วก็เผื่อเราเอาไปรีวิวนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้บริการดูนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับ สำหรับใครที่สนใจ ให้ไปรีวิวที่ไหนก็ลองติดต่อกันมาได้ครับ นี่ฮะ พี่เขาก็จัดให้เลย คอร์สหนึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะที่ผมไปทำ ตั้งแต่ถ่ายรูปแล้วก็มีการ เอ่อ นวด แล้วก็มีการใช้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยครับ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นมากเลยครับ สำหรับท่านใดที่ เอ่อ มีเพื่อนที่บ่นว่าปวดหลังปวดข้อบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองส่งคลิปนี้ไปให้ดูได้นะครับ เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้สุขภาพของเพื่อนๆนะครับ ดีขึ้น แล้วก็ลองไปใช้บริการกันดู ดีกว่าเป็นหนักๆแล้วไป เอ่อ ผ่าตัดนะฮะ อันนั้นก็เจ็บตัวไปด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย